มีความดำริ ไม่ขุ่นมัว มีกายสังขารอันระงับแล้วมีจิตอันพ้นดีแล้วมีปัญญาพ้นดีแล้ว เป็นผู้มีความบริบูรณ์ มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วเป็นอุดมบุรุษเป็นบรมบุรุษ เป็นบรมบุรุษ ถึงความบรรลุเป็นอย่างยิ่งพระผู้มีพระภาคนั้นมิได้ก่อมิได้กำจัด กำจัดดำรงอยู่แล้วมิได้ละมิได้ถือมั่น ละแล้วดำรงอยู่มิได้ เย็บมิได้ยก เย็บ แล้วดำรงอยู่มิได้ดับมิได้ให้ลุก ดับแล้วดำรงอยู่ ดำรงอยู่เพราะความเป็นผู้ประกอบด้วยศีลขันธ์สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณทัศนขันธ์เป็นอเสขะ แทงตลอดอริยสัจแล้วดำรงอยู่ก้าวล่วงตัณหาอย่างนี้แล้วจึงดำรงอยู่ ดับไฟกิเลสแล้วดำรงอยู่ดำรงอยู่เพราะไม่ต้องไป ยึดถือเอา ยอดไทย แล้วก็แล้วดำรงอยู่ดำรงอยู่ใน ความซ่องเสพอวิมุตติดำรงอยู่ด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอันบริสุทธิ์ ดำรงอยู่ด้วยความบริสุทธิ์โดยส่วนเดียวดำรงอยู่ในความเป็นผู้ ไม่แข็งกระด้างด้วยตัณหาทิฏฐิมานะ อันบริสุทธิ์ดำรงอยู่เพราะเป็นผู้หลุดพ้นดำรงอยู่เพราะเป็นผู้สันโดษดำรงอยู่เพราะ ส่วนสุดรอบแห่งขันธ์ธาตุอายตนะคติอุปติปฏิสนธิภพ สงสารวัฏฏะดำรงอยู่ในภพอัน มีในที่สุดดำรงอยู่ในอัตภาพอันมีในที่สุดทรงไว้ซึ่งร่างกายมีในที่สุดสมจริงดังคำประพันธ์คาถาว่าพระผู้มีพระภาค นั้น มีภพนี้เป็นที่สุดมีอัตภาพนี้เป็น ที่หลังมิได้ มีชาติ มรณะและสงสารไม่มีภพใหม่ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ